อีกด้านหนึ่งที่รัฐบาลเร่งดำเนินการเร่งด่วนเช่นกันในเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เองก็ได้มีการทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกหนึ่งแหล่งนะครับ โดยที่ทางด้านของตำรวจภูธรภาค ห้า ได้มีการสนธิกำลังไปทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีน ซึ่งไปเช่าบ้านพักหรูในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ครั้งนี้สามารถจับกลุ่มได้ ยี่สิบ รายครับ พลตำรวจโทกฤษฎาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พร้อมด้วยพลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนชัยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า นำเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค ห้า ส่วนที่กำลังกับฝ่ายปกครองตรวจสอบการทลายเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีนในพื้นที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่โดยเข้าจับกลุ่มกลุ่มชาวจีนนี้นะครับอาศัยอยู่ในพูลวิลล่าเป็นฐานปฏิบัติการหลอกคนจีนจากการตรวจสอบก็พบว่าสมาชิกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้รับค่าจ้างคนละ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนโดยสามารถจับกลุ่มชาวจีนได้รวม ยี่สิบ คน แบ่งเป็นชาย สิบสี่ คนและหญิง หก คน และบาดเจ็บขณะหลบหนีก็เป็นหญิงอีกหนึ่งคนครับ เบื้องต้นผู้ต้องหาส่วนใหญ่แฝงตัวเข้ามาในประเทศไทยโดยใช้วีซ่านักท่องเที่ยวแบบเดือนต่อเดือน และบางส่วนใช้วีซ่าของนักเรียนเพื่อเข้ามาศึกษาตามมหาวิทยาลัยในตัวเมืองเชียงใหม่ โดยบางรายนั้นอยู่ในไทยมานานนับปีครับ
ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า เปิดเผยว่ากลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลุ่มนี้เป็นกลุ่มนายทุนเก่าที่เคยถูกจับกุมไปแล้วสองครั้งในอำเภอหางดงและอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งได้ดำเนินคดีข้อหาซ่องโจรและฉ้อโกงก่อนจะถูกผลักดันกลับประเทศจีนแต่นายทุนกลุ่มเดิมได้ส่งชาวจีนชุดใหม่เข้ามาเช่าบ้านเพื่อก่อเหตุซ้ำอีกโดยขอเตือนเจ้าของบ้านพักต่างๆให้ใช้ความระมัดระวังหากมีชาวต่างชาติมาเช่าอาศัยจำนวนมากและให้ค่าเช่าสูงผิดปกติและขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเจ้าของบ้านและเอเจนซี่ในคดีนี้มีส่วนร่วมหรือไม่และจะได้ประสานไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองให้เข้มงวดในการตรวจสอบผู้ที่ถือวีซ่านักศึกษาในจังหวัดเชียงใหม่เพื่อสกัดกั้นการใช้ไทยเป็นฐานกระทำความผิดของกลุ่มอาชญากรข้ามชาติค่ะ
ครับทุกคน